สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการคำนวณหาค่า Percentrank Percentile แล้วก็ Quartile ของข้อมูลจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในจังหวัดขอนแก่นนะคะ โดยข้อมูลที่เรามีก็จะเป็นข้อมูลจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในแต่ละวันนะคะ ซึ่งเราจะมีข้อมูลอยู่ ยี่สิบแปด วันของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะนำข้อมูลเหล่านี้มาคำนวณหาค่าแรกที่เราเรียกว่า Percentrank นะคะ ดังนั้น Percentrank เราจะเรียกใช้คำสั่งคำว่าตรงตามชื่อเลยค่ะ Percentrank ใน Percentrank มันจะมี percentrank dot exe และ dot inc ดังนั้นเราเลือก dot inc ก่อนนะคะ แล้วเราก็เลือกข้อมูลนะคะ ลงไปในในค่าแรกนะคะ หลังจากนั้นเราก็คอมมาด้วยข้อมูลที่เราต้องการเปรียบเทียบ นั่นคือเรากำลังอยากหาว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดที่มีจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนเนี่ย จะคำนวณค่าเปอร์เซ็นต์ Percentrank ออกมามีค่าเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ดังนั้น ดังนั้นเราก็จะ fix ค่าตรงข้อมูลไว้เพื่อเอาไปใช้ในการคำนวณในทุกๆเซลล์ในลำดับถัดไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ enter นะคะ อ่า คำนวณออกมาแล้วปรากฏว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด หนึ่งร้อยสิบห้า คน ตรงกับเปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ด นั่นเอง หมายความว่ายังไง หมายความว่ามีอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน แล้วที่เหลือก็คือมีอยู่ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดที่มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะคะ นี่คือความหมายของค่าเปอร์เซ็นต์ Percentrank นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะลากเซลล์ลงมาคำนวณหาในแต่ละวัน เราก็จะได้ว่านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ จำนวนผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ คำนวณออกมาได้เป็น Percentrank ที่ สี่ นะคะ หรือในวันที่ สาม จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน คำนวณค่า Percentrank ออกมาได้เท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นคือต่ำสุดแล้ว ก็คือไม่มีใครที่ ที่ไม่มีวันไหนที่จำนวนโควิดที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในทางกลับกันนะคะ การคำนวณหา percent rank dot inc ณ วันที่ ยี่สิบห้า เราจะพบว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดวันนี้สูงที่สุดเลย ก็คือ ห้าร้อยยี่สิบสี่ คน คำนวณหาค่า percentile rank ออกมาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ทีนี้เรามาดูว่าความแตกต่างระหว่าง ระหว่าง rank dot inc กับ rank dot ece exc นะคะอ่ะเรามาดูเราก็คำนวณหา percent rank dot exc เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เลือกข้อมูลลงไปนะคะแล้วเราก็ต้องการเปรียบเทียบในแต่ละวันนะคะแล้วเราก็ fix เซลล์ บี สาม จนถึงเซลล์ บี สามสิบ นะคะทั้งแถวและคอลัมน์เพื่อนำไปใช้กับทุกๆเซลล์ เห็นไหมคะข้อแตกต่างจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคน เอาไปคำนวณหา percent rank exc ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะคะอ่ะลากลงมา ทีนี้ความแตกต่างจะแตกต่างกันตรงไหน แตกต่างกันตรงที่ เรารู้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า คือค่าต่ำสุด เห็นไหมคะ แต่ถ้าคำนวณค่า percent rank exc มันบอกว่ามันคือ percentile ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบสี่ คำนวณค่า percent rank ออกมาได้เป็น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า percent rank มันจะไม่คำนวณเปอร์เซ็นต์ที่มีค่าเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เรานั่นเองนะคะ ดังนั้นถามว่าตัวที่เราจะนำไปใช้จริงๆ คือตัวไหนนะคะ ก็คือตัวที่สองนั่นเอง เพราะตามทฤษฎีนะคะ ในการหาเปอร์เซ็นไทล์ส่วนมากเรานิยมหาตั้งแต่เปอร์เซ็นไทล์ที่หนึ่งถึงเปอร์เซ็นไทล์ที่เก้าสิบเก้านะคะ เปอร์เซ็นไทล์คือแบ่งข้อมูลออกเป็นร้อยส่วนนะคะ ดังนั้นเราจะไม่หาเปอร์เซ็นไทล์ที่ศูนย์ เปอร์เซ็นไทล์ที่หนึ่งร้อยนะคะ ดังนั้นตัวที่สองจะเป็นตัวที่นำไปประยุกต์ใช้ในทางทฤษฎีได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ส่วนคำสั่งที่ใช้คำว่าเปอร์เซ็นไทล์นะคะ คำสั่งเปอร์เซ็นไทล์ตัวนี้เป็นการหาย้อนกลับ เรารู้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนตรงกับเปอร์เซ็นไทล์ที่เจ็ดหรือเปอร์เซ็นไทล์ที่สี่ ถ้าเราต้องการอยากรู้ว่า เอ๊ะ เปอร์เซ็นไทล์ที่ห้าสิบ หรือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ศูนย์จุดห้า ตัวนี้เราแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้เราแก้เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง โอเค ศูนย์จุดห้า คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เอา เอาใหม่ค่ะ ศูนย์จุดห้า อ่ะ ศูนย์จุดห้า เราจะโชว์ให้มันเป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง อือฮึก็คือ ศูนย์จุดห้า ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้โชว์ให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้านอกเหนือจากหา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอยากหา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือถ้าเราอยากหาณตำแหน่ง Percentile ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ ดู Percentile ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ เราก็ใช้คำสั่ง Percentile นะคะ percentile dot inc นะคะ แล้วก็เลือกข้อมูลลงในช่องของ array นะคะ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่เราต้องการหาก็คือตรงเซลล์แรกตรงเซลล์ F หนึ่ง สอง สาม เอฟ สาม เอฟ สาม นะคะ อ่ะ แล้วเพื่อเราจะไปคำนวณหาค่าอื่นๆด้วยเราก็เลยกด fix ค่าลงไป กด fix ค่าลงไป แล้วก็กด enter ได้ไหม ไม่ได้ เอฟ สาม เอฟ สาม ไม่ได้ เอาใหม่ค่ะ เราคำนวณหาค่า percentile dot exc dot in อ่ะ เลือกข้อมูลเข้าไปนะคะ แล้วหา percentile ที่ ห้าสิบ ก็คือ ศูนย์จุดห้า enter ลงมานะคะ เหมือนเดิมถ้าเราอยากหา percentile ที่ เจ็ดสิบ อ่ะ percentile ที่ เจ็ดสิบ ก็จะเป็น percentile dot inc แล้วก็เลือกข้อมูลนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ค่า k เป็น ศูนย์จุดเจ็ด ได้ สามร้อยสอง percentile ที่ เก้าสิบสาม ก็เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ มันจะตรงกัน percentile ที่ ห้าสิบ หรือค่าที่อยู่ตำแหน่งตรงกลาง ก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ถ้า percentile ที่ เจ็ดสิบ จะตรงกับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สามร้อยสอง คนนะคะ ซึ่งมันจะตรงกันกับก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เราหา percentile ที่ เจ็ดสิบ percentile rank ที่ เจ็ดสิบ กรณี ไอ เอ็น ซี ไว้แล้วว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดอยู่ สามร้อยสอง คน เห็นไหมคะ มันจะตรงกันนะคะ ถัดไปถ้าเป็น percentile dot exc ก็จะเหมือนกันค่ะ แต่เพียงเปลี่ยนคำสั่งเป็น percentile dot exc นะคะ แล้วก็เลือกข้อมูลลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ค่า k เป็น ศูนย์จุดห้า เพราะเราต้องการหา percentile ที่ ห้าสิบ มันก็จะได้ค่าเดียวกัน เพราะคือข้อมูลที่อยู่ตำแหน่งตรงกลางนะคะ ถ้าหา percentile ที่ อ่ะ ลองหา percentile ที่ เก้าสิบสาม ลองดูนะคะ ก็จะเป็น percentile dot exc ของข้อมูลชุดนี้ หา percentile ที่ เก้าสิบสาม ก็จะเป็น ศูนย์ จุดเก้าสาม นะคะ แล้วก็กด enter ออกมา ได้ออกมาเป็น สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน ไปดูซิ percentile เอ้ย percentrank exe เราคำนวณหา เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ว่า ตรงกับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน เห็นไหมคะ มันก็จะตรงกันพอดี ดังนั้นความหมายของ Percentrank กับ Percentile ก็คือ หากลับไปกลับมานั่นเอง ส่วน Quartile นะคะ Quartile ก็คือการแบ่งข้อมูลออกเป็น สี่ ส่วน เราจะนิยมหา Quartile ที่ หนึ่ง สอง อันนี้เราได้ออกมาเป็น เท่าไหร่นะคะ เปอร์เซ็นต์ dot exe เป็น Percentile ที่ เก้าสิบสาม ก็คือใส่ค่า k เป็น ศูนย์จุดเก้าสาม ลืมเคาะเครื่องหมายคอมมา โอเค ได้ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ Quartile คือแบ่งข้อมูลออกเป็น สี่ ส่วน ส่วนมากเราก็จะนิยมหา Quartile ที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ดังนั้นถ้าเราจะหา Quartile ก็ใช้คำสั่ง quartile dot inc นะคะ แล้วก็เลือกข้อมูลลงไป แล้วก็ใส่ ตัวนี้เป็น Quartile ที่หนึ่ง ถ้าเราจะเอาไปใช้กับ ทุกๆเซลล์ ทุกๆแถว นะคะเราก็ fix ค่าตรง array ลงไป ดังนั้นเราก็จะได้ว่า Quartile ที่หนึ่งเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า Quartile ที่ หนึ่ง Quartile ที่หนึ่งใส่ตรงนี้ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ถัดไป Quartile ที่สอง Quartile ที่สองได้ออกมาเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า Quartile ที่สองมันก็คือค่า Percentile ที่ ห้าสิบ นั่นเอง มันจะมีค่าเท่ากันนะคะ ส่วน Quartile ที่สามก็เท่ากับ สามร้อยแปด มันก็จะตรงกับ Percentile ที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะคะ ถัดไปตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ quartile dot exe ก็เปลี่ยนคำสั่ง ก็จะกลายเป็น quartile dot exe นะคะ แล้วก็เลือกข้อมูลลงไป ข้อมูลลงไป แล้วก็ fix อ่ะ ถ้าเราจะ fix ตรง บี สาม จนถึง บี สามสิบ แล้วก็ fix ค่าลงไป แล้วก็ใส่ ค่า Quartile ที่หนึ่ง เราต้องการหาค่าแรก Quartile ที่หนึ่ง สองร้อยสิบสี่ คน ส่วน Quartile ที่สอง เท่ากันนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ส่วน Quartile ที่สาม เป็น สามร้อยสิบสาม คนนั่นเองนะคะ นี่คือเป็นการคำนวณหาค่า Percentrank Percentile และก็ค่า Quartile จากการใช้คำสั่งในโปรแกรม Excel นั่นเอง